สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel apichayalerdp นะครับ ผมตองตองอาจารย์ตอง Karma Tarot นะครับ เข้าสู่การทำนายดวงประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ การทำนายนี้นะครับ ก็จะเป็นการทำนายการงานการเงินความรักสุขภาพนะครับ แล้วก็แนะนำในส่วนของเกร็ดการทำบุญให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับ การทำนายนี้ไม่ใช่การทำนายที่ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะครับ การทำนายนี้สามารถฟังได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับ ท่านใดที่ทราบลัคนาอยู่แล้ว ลองเปิดฟังได้นะครับ ฟังทั้งสองอันก็ได้นะครับ เพื่อความแม่นยำที่สุดนะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ กับการทำนายดวงประจำเดือนนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์นะฮะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด กันยายนจนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับ ชาวลัคนาราศีกันย์จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย อ่ะ ดูกันนะครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ พฤษภาคม Seven of Swords Ten of Cups Seven of Pentacles ครับ Five of Wands Seven of Wands Queen of Wands Five of Cups และสุดท้ายนะฮะ Ten of Swords นะครับ ว้าว ไพ่ Major Arcana ไม่มีเลย แต่เป็นไพ่ Transformation อะไรบางอย่างเกิดขึ้นมาในเดือน เอ่อ พฤษภาคมนะฮะ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีกันย์ค่อนข้างที่จะโหดอยู่พอสมควรกับ อะไรหลาย ๆ เรื่องนะครับ โดยเฉพาะเรื่องงานและครอบครัวนะฮะ เรื่องงานเนี่ยชาวลัคนาราศีกันนะอย่างแรกที่ผมอยากจะให้คุณระมัดระวังเลยนะครับก็คือเหมือนการทำงานแล้วปล่อยปละละเลยหรือว่า มีการ ทัศนคติอะไรบางอย่างที่มันไม่ตรงกับเพื่อนร่วมงานจนทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันทัศนคติอะไรบางอย่างที่มันไม่เข้าใจกันบางทีอาจจะทำให้เกิดการ มีปากมีเสียงนะครับหรือว่าไม่อยากจะให้ถึงขั้นรุนแรงอะนะแต่ก็คือระวังไว้หน่อยก็จะดีนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องงานของคุณเนี่ยช่วงนี้ผมต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีกันอาจจะต้องเอ่อ active ในส่วนของเรื่องงานขยันมากขึ้นเต็มที่กับงานมากขึ้นเพราะว่าแลดูแล้วงานของคุณเนี่ยช่วงนี้อาจจะต้องอาศัยการ present ค่อนข้างมากหรือว่า เอ่ออย่าทำอะไรที่มันผิดแปลกตามที่ระบบระบอบเขาจำกัดหรือสั่งคุณไว้เนี่ยถ้าคุณมีแบบไปทำอะไรที่แบบมันแปลกๆเนี่ยคุณอาจจะโดนตำหนิ ใบเตือนหรือว่าบางทีจนถึงหนักสุดวิกฤตสุดเนี่ยอาจจะถึงขั้นโดนไล่ออกเลยก็ได้งานสมัยนี้หายากนะครับก็คืออยากจะให้ระมัดระวังในส่วนของเรื่องงานนิดนึงถ้าใครที่ทำอะไรแล้วมันมีการตุกติก หรือว่ามันแปลกๆเนี่ย ต้อง ระมัดระวังหน่อยในช่วงนี้นะครับ ในส่วนของงานชาวลัคนาราศีเอ่อ กันนะฮะผมมองว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้องใช้การพูดนะครับการ เจรจานะครับโดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวกับพวกประชาสัมพันธ์หรือว่างานที่ต้อง เอ่ออาศัยการขายเนี่ยช่วงนี้งานคุณจะค่อนข้างโดดเด่นอยู่พอสมควร เอ่อได้รับคำชื่นชมจากคนรอบข้างนะครับแต่ว่าเหมือนคุณอาจจะตั้ง ความ คาดหวัง อะไรบางอย่างไว้ก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่พอสมควรอาจจะมันไม่เป็นอย่างใจ กับคุณ ซะทีเดียวถามว่ามันมีการได้ผลตอบแทนหรือสิ่งอะไรที่ดีๆกลับมาไหมเนี่ยผมบอกได้เลยว่าดีแต่มันอาจจะไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่า ลุกดาวตัวเอง อย่าทำให้ตัวเองรู้สึกแย่นะครับในส่วนของเรื่องเนื้องานที่มันจะเกิดขึ้นนะครับเอ่อในส่วนของสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ก็เช่นกันนะครับ ไม่ต้องไป expect อะไรกับตรงนั้นมันค่อนข้างเยอะนะฮะทำงานเต็มที่ตามเนื้อผ้าแล้วก็ขยันหน่อยแค่นั้นเองนะครับจะได้รับผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดี กับคนรอบข้างนะครับบอกอย่างนี้เลย ต่อมาใครที่ตกงานอยู่นะครับ อาจจะต้องอาศัยระยะเวลานิดหนึ่งนะครับ เพื่อหางานใหม่ หรือว่าอาจจะช่วยเหลืองานกิจการที่บ้านไปก่อนนะครับ เพื่อประคองอะไรบางอย่างไปก่อน ไม่ต้องแบบไปกวีกวาดในส่วนของเรื่องงานอะไรเยอะแยะมากมายนะ เพราะว่าแลดูแล้วคุณก็สามารถที่จะ handle ในส่วนของการรับผิดชอบในส่วนของเรื่องหนี้สินของคุณได้ระยะหนึ่ง แต่บางทีมันก็เหมือนเป็นการ pressure ตัวเองอะว่าแบบเอออยากจะ หางานใหม่ให้มันเร็วๆ หรือว่าเอ่อได้อะไรมาจุนเจือครอบครัวไม่อยากเป็นตัวถ่วงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าอย่าไปซีเรียสอะไรกับมันมาก ค่อยๆแก้ ค่อยๆ แก้ไขปัญหาตรงนั้นไป ใจเย็นๆละกันนะครับ ในส่วนของเรื่องการเงินเนี่ยแลดูแล้วเหมือนคุณกำลังรอคอยในส่วนของเงินอะไรบางอย่างอยู่ อาจจะเป็นเงินตกเบิก เงินโบนัส หรือว่าเงินที่คุณเอาไปลงทุนอะไรบางอย่าง แล้วมันไม่ได้เป็นไปอย่างใจ คุณก็เลยแบบอืม นั่งรอ บางเหมือนบางคนที่รอหุ้นน่ะ คือเหมือนคุณไปซื้อตอนราคาแพงไว้ แล้วก็ตอนนี้มันตกอยู่เนี่ย แล้วแบบดอยกันเลยนะฮะ มันก็อาจจะนานนิดหนึ่งที่แบบเออคุณอาจจะต้องบางทีอาจจะต้องตัดใจ cut loss ไป หรือว่าบางทีอาจจะต้องแบบอืมยอมทิ้งเงินนิ่งๆไว้ก่อน อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่มันเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวคุณค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควร อาจจะเป็นลูกนะครับ เป็นแฟน หรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของคุณพ่อคุณแม่คุณก็ได้นะครับ ไม่ได้เป็นในส่วนของเรื่องการเจ็บป่วยนะ แต่อาจจะเป็นในส่วนของเรื่องการกินอยู่ การใช้อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นค่าเทอมลูกอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้นะครับ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำในส่วนของเรื่องเงินเนี่ย ชาวลัคนาราศีกันนะ อาจจะต้องเอ่อซื้อประกันนะครับ หรือว่าซื้ออะไรในส่วนของเรื่องประกันชีวิต การเก็บหอมรอมริบอะไรไว้นิดหนึ่ง จะดีมากในช่วงนี้นะครับ เอ่อในส่วนของเรื่องสุขภาพนะครับ อาจจะมีปัญหาในส่วนของพวกปวดบริเวณต้นคอ ท้ายทอย บ่าไหล่ นะครับ ก็อาจจะในส่วนของพวกกรณีออฟฟิศซินโดรมอะไรอย่างนี้นะฮะ หลังเล็กน้อยนะครับ แต่เตือนมากๆเลยคือซึมเศร้า ความคิดเหมือนคุณดาวมากๆในช่วงนี้ คุณเครียด คุณวิตกกังวลกับทุกสิ่งทุกอย่าง ค่อนข้างมาก ปัญหาอะไรหลายๆอย่าง มันมานิดนึง มาสะกิดติ่งคุณนิดนึง คุณก็เครียดมากขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ย พยายามปล่อยวางให้มากที่สุดนะครับ หา energy บวก หาคนที่แบบเขาเสริมพลังบวกให้กับตัวคุณ มันจะเป็นเรื่องดีๆให้กับตัวคุณละกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง การเดินทาง อุบัติเหตุ นะครับ ระมัดระวังหน่อย ใครที่เดินทางหรือว่า อุบัติเหตุมันมาได้ทุกทางนะครับ แต่ก็คือให้ระวังหน่อยในช่วงนี้มากๆเลย โดยเฉพาะช่วงประมาณสิ้นเดือนนะครับ สิ้นเดือนพฤษภาคมนะครับ จะเดินทางไปไหนก็ตามนะฮะ ต่อมาในส่วนของเรื่องความรักกันมาดีกว่า ความรัก คนโสด เป็นอย่างไรบ้างนะครับ คนโสด คนโสดผมมองว่า อืม คุณน่าจะ มีการเล่นแอปเล่นออนไลน์ ได้คงได้คุยอะไรอยู่นะครับ บางทีคุณอาจจะกลัวว่าเขาจะเป็นสแกมเมอร์หรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะฮะ ลองคุยๆไปก่อน แต่อย่าเพิ่งไปให้ค่อยให้ข้อมูลอะไรเขาเยอะนะครับ ก็ลองศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆ ถ้าคุณมีคนคุยที่เป็นชาวต่างชาตินะครับ แล้วก็ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะเหมือนหวงแหนความเป็นส่วนตัว มีความเป็น introvert ค่อนข้างสูง โลกส่วนตัวค่อนข้างสูง จะทำอะไรคิดหน้าคิดหลังค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ระวังเรื่องทัศนคติอารมณ์ของคุณให้มากๆในช่วงนี้นะครับ จะดีที่สุด ถ้ามีใครเข้ามา อย่าลุกดาวตัวเองมากจนเกินไป ว่าตัวเองเหมือนไม่ดีพอ หรือว่าไปดูถูกเขาว่าไม่ดีพอ ลองคุยกันก่อนนะครับ คุณอาจจะได้เจอคนที่ใช่ก็ได้นะครับ ในช่วงนี้นะ Complicated เป็นยังไงบ้างเอ่ย สถานะคนที่มีความสัมพันธ์การซับซ้อนเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยอู้ค่อนข้างดี คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ซับซ้อนกันมาเนิ่นนานแล้ว แล้วตอนนี้คุณก็แบบเออได้ตกลงปลงใจกันว่าแบบเออ มีความรักซึ่งกันและกัน บางทีเขาอาจจะขอคุณเป็นแฟนกันอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ทนุถนอมคุณ เอ็นดูคุณมากขึ้น ถือว่ามีนัยยะที่ค่อนข้างดีทีเดียวในส่วนของเรื่องความสัมพันธ์ของคู่คุณเป็นในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะครับ เรามาดูในส่วนของเรื่องความสัมพันธ์สำหรับคนที่แต่งงานแล้วมาดีกว่า หันหน้าคุยกันเยอะๆนะครับ ช่วงนี้มีปัญหาอะไร ก่อนหน้าอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ ประเดประดังกันมางอนเงินอะไรกันนะครับ ปัญหาอันนี้มันจะได้รับการคลี่คลาย แล้วก็มันถือว่า น่าจะมีสิ่งอะไรหลายๆอย่างเข้ามาช่วยเหลือ มา ทำให้ปัญหามันก้าวก้าวผ่านพ้นไปนะครับ แล้วก็สิ่งอะไรดีๆหลายๆอย่างเนี่ยในช่วงนี้น่าจะมีโอกาส แล้วก็ได้รับโอกาสบางอย่างเข้ามาจุนเจือ เอ็นดูซึ่งกันและกันในส่วนของเรื่อง relationship สำหรับคู่คุณนะครับ สำหรับคู่ที่เลิกกันไปแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย เลิกกันไปด้วยมือที่สามใช่ไหม จับได้ทางโทรศัพท์ใช่ไหมนะครับ เหมือนเหมือนแชทหลุดอะไรประมาณนี้ ผมมองว่าคุณไม่น่าจะย้อนกลับไปหาความสัมพันธ์อันนี้กันแล้ว แม้ว่าในใจคุณยังมีความหวังเล็กๆว่าเขาจะย้อนกลับมาหา หรือว่าสลับกันได้นะครับ แต่ว่าผมมองไปว่าถ้ากลับไปแล้ว มันจะกลับเป็นเป็นรูปแบบเดิม เพราะว่าปัญหาที่คุณเผชิญอยู่อันเนี้ย คุณเจอมาหลายรอบแล้ว ไม่ใช่แค่ครั้งแรก มันจะกลับไปเป็นอย่างเงี้ย ถ้าคุณยังให้โอกาสเขาอยู่นะครับ อืม ลองดูนะ แล้วแต่คุณจะตัดสินใจ ผมขอดูไพ่แนะนำในส่วนของเรื่อง relationship นิดหนึ่งนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ช่วงนี้นะครับก็เอ่อพยายามเก็บหอมรอมริบให้ดีๆนะครับ กับทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งอะไรหลายๆอย่างเริ่มมีสิ่งดีๆให้กับตัวคุณค่อนข้างมากละ แล้วก็เอ่อน่าจะเหมือนหาเติมพลังชาร์จพลังบวกให้กับตัวคุณค่อนข้างมาก และสิ่งต่างๆเนี่ยที่คุณรู้สึกติดค้างเนี่ยมันจะได้รับบางอย่างที่เป็นการคลี่คลายจบลงไปนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของเลขนำโชคกันบ้างดีกว่า เลขนำโชคมีเลขอะไรกันบ้างเอ่ยโอเค เลขที่ออกนะครับ มีเลขเจ็ด มีเลขห้า เลขน้อยอ่ะ มีแค่สองเลขเอง มีเลขเจ็ดกับเลขห้านะครับ ถ้าจะลองไปเสี่ยงโชคดูนะครับ โอเค เตือนในส่วนของ ไม่ใช่เตือน แนะนำในส่วนของเรื่องการทำบุญกันมากดีกว่า เอ่อ ในส่วนของเรื่องการทำบุญสำหรับชาวลัคนาราศีกันเนี่ย ในช่วงนี้นะ หนึ่งเลยทำบุญลงศพนะครับ บริจาคเลือด ถ้าท่านได้บริจาคเลือดได้นะครับ เอ่อ ถวายผ้าห่อศพนะครับ ลองไปดูนะครับ แล้วก็ เอ่อ ถ้าท่านใดที่ครอบครัวคุณยังอยู่นะครับ พาโอกาส หาโอกาสนะฮะ พาครอบครัวคุณไปทานข้าวร่วมกัน อย่างน้อยก็จะดีนะครับ แล้วก็ เอ่อ อย่างที่เน้นย้ำมากๆเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันเนี่ย ในช่วงนี้ใครที่รู้สึกดาว รู้สึกดิ่งกับความคิดของตัวเอง ควรจะหา energy บวกให้มากๆ ไปหาเพื่อน หาสิ่งอะไรที่มันเติมเต็ม positive energy ให้กับตัวคุณ อย่าอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็ อย่าเกรี้ยวกราดกับคนอื่นนะครับ หาสิ่งดีๆนะครับ อย่าตัดสินใจอะไรที่ไปในทางที่มันไม่ค่อยดีกับชีวิตของคุณ อันนี้ที่อยากจะแนะนำมากๆเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะฮะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ เหมือนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะฮะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ